วันรับแขกวันนี้นะคะ ขอโทษค่ะ ตรงนั้นมีคนหล่อร้องเพลงดี ตรงนี้ก็มีคนหล่อร้องเพลงดีมาเช่นเดียวกัน คุณเชนธนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะ วันนี้นี่คงไม่ได้มาร้องเพลงนะครับ เพราะว่าเป็นเทศกาล เก้า เดือน เก้า แล้ว
ถูกต้องดิฉันรอวันนี้มานานมากอะคุณ
นะฮะ วันแล้ววันนี้ผมมีความสุขมาก ผมมาที่แกรมมี่เนี่ยตั้งแต่ สอง ชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าอยากจะเปิดโปรนี้มาก
อ่า
เป็นโปรที่เวลาพูดแล้วมีความสุขนะครับ กับคอลลาเจนอันดับหนึ่งเลยนะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะซื้อคอลลาเจนของผมได้ในราคาแค่พันกว่าบาทเท่านั้น
ฮะ
แต่ว่าไม่จำกัดสายด้วยนะขอแค่
กับ กระป๋องใหญ่เนี่ยเหรอ
ถูกต้องครับผม แต่ขอแค่ว่าโทรให้ทันภายใน สี่ นาทีที่เหลือนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปบอกโปรโมชั่นเนี่ยก็ขอชงให้ดูก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยคือสูตรที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ได้รับการันตีว่าเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่านอกจากจะได้
ค่ะ
number one brand แล้วเนี่ยผมก็ทำให้คุณพ่อผมทานด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณแม่เล็กนะ ซึ่งเป็นแม่ค้าขายติ่มซำเนี่ยวันละ
อืม
แปด ชั่วโมงคือยืนนะ
ค่ะ
ใช้ทุกข้อต่อของร่างกายเลยข้อนิ้วข้อเท้าข้อศอกนะครับกระดูกสันหลังหรือหลาย ๆ อย่างเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าอายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเราไม่ได้ทานปลาที่มากพอ หรือว่าบางคนน่ะไปกินคอลลาเจนจากหนังหมูหนังวัวซึ่งมันได้คอเลสเตอรอลแถมมาด้วยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ตัวไขข้อเนี่ยเราก็แย่ลงหดลงเนี่ยนะฮะแต่ว่าตัวนี้พอกินตัวกระป๋องสีทองไปนะครับแม่เล็กเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ดูแลตัวเองได้ทานอาหารครบห้าหมู่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับท้ายที่สุดเลยกลับมาเต้นลีลาได้นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนในโอกาส
อืม ค่ะ
เก้า เดือน เก้า เนี้ยหลายคนคงแบบว่าเฮ้ยดูคอลลาเจนของเรามานานแล้ว แต่ว่าไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่าเราก็จะชอบขายโปรประมาณ สองพันเก้าร้อย นะฮะหรือว่าอยากจะซื้อมานานแล้ว
ค่ะ
หรือว่าจะหมดแล้วแต่ว่ายังรู้สึกว่าโอ๊ยบิลหนึ่ง สองพันเก้าร้อย มันใหญ่ไป วันนี้ทำใจดีๆผมขอเปิดโปรโมชั่นเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเทศกาล
อืม ค่ะ
เก้า เดือน เก้า นะครับทำใจดีๆนะฮะแล้วขอให้หยิบแล้วก็โทรให้ทันก็พอนะครับวันนี้
ค่ะ
หนึ่ง กระป๋อง สอง เดือนเนี่ยจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นไม่พอครับนี่คือ เก้า เดือน เก้า ครับแถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง กระป๋อง
เฮ้ย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ สอง กระป๋องแบบนี้เลยนะครับกินได้ สี่ เดือนนะครับพร้อมแล้วโทรมาเลยครับไม่จำกัดสายครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า นะครับนี่คือโปรโมชั่นนาทีทอง
เอาสิ
เก้า เดือน เก้า นะฮะปกติเนี่ยต้องใช้เงินถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงจะซื้อ
ค่ะ
Amado ได้สัก หนึ่ง เซตนะครับแต่วันนี้ครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับได้ไปเลย สี่ เดือนนะครับแล้วก็นี่ฮะถ้ายังไม่มั่นใจนะครับนี่คือคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับชงแล้วใสไม่ใส่สี
อืม
หนึ่ง แก้วแบบนี้เนี่ยหนึ่งกระป๋องคือมีไตรเปปไทด์ สองแสนมิลลิกรัมนะครับและมีวิตามินซีด้วยคือคอลลาเจนเนี่ยไม่ว่า
ค่ะ
type ไหนนะครับนอกจากดูน้ำในไขข้อแล้วเนี่ยก็จะไปดูในส่วนของผิวด้วยเหมือนน้องใบเฟิร์นพรีเซนเตอร์ของเรานี่นะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่ทำงานหนักถ่ายละครถ่ายหนังนะครับแต่ว่าผิวยังสวยนะครับแล้วก็ดูไม่โทรมนะครับวันนี้เป็นโอกาสของทุกคนแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนั่งกดแอปพลิเคชันกันหลายเสียไปหลายบาทแล้ว
อ่า
แต่วันนี้ครับผมขอแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เอาคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปกินเลยครับสี่เดือนนะฮะ ศูน ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสามารถนัดได้เลยว่าจะจ่ายเงิน ยี่สิบห้า กันยา หรือว่าจะจ่ายเดือนหน้าวันที่ ห้า เดือนหน้านะครับ วันนี้ซื้อ หนึ่ง กระป๋องใหญ่ทานได้ สอง เดือน สองแสน มิลลิกรัมนะพี่ผมนะย้ำอีกทีนะ
โอ้ ค่ะ
วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นไม่พอครับผมแถมฟรีอีก หนึ่ง กระป๋องใหญ่เป็นสี่เดือนนะ
ให้อย่างนี้เลยนะ โอ
สี่ เดือน้นี่คือเป็นอ่าเป็นระยะเวลาที่ดีในการจะกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เห็นผลนะครับ ถ้าพร้อมแล้วโทรมาเลยครับที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า วันนี้ไม่จำกัดสายนะครับ
เดี๋ยว โอ้ขึ้นมาแล้ว
วันนี้ไม่จำกัดสายนะครับ จัดมาได้เรื่อยๆเลย แต่ขอแค่ว่าทันก่อนรายการวันรับแขกหมดเวลานะครับ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า นะครับ นี่คือนาทีทอง
ค่ะ
นี่คือ เก้า เดือน เก้า ซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็ส่งขายเหมือนกันนะ แต่ว่าหนึ่ง
อืม
กระป๋องเนี่ยเราขาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่นี่คือนาทีทองของทองเลยครับ
ค่ะ
วันรับแขกครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่พอครับผม แถมฟรีอีก หนึ่ง กระป๋องใหญ่เป็น สองกระป๋องเลยนะฮะ
ว้าว
ตัวนี้อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเปิดใจกินเพราะว่าตัวในน้ำเปล่าแก้วนี้นะครับก็ได้โปรตีนด้วยนะครับเพราะว่าคอลลาเจนทำมาจากปลานะฮะแล้วของเราเนี่ยสกัดทั้งก้างปลาแล้วก็หนังปลาลงไป
อ่า ค่ะ
ผมว่าวันนี้ลองดูดีกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กับนาทีทองของเรากินได้ สี่ เดือน
ส่งฟรีไหมคุณ
ส่งฟรีโทรมานะครับ บอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเลยนะครับ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า ซึ่งโทรมาเป็นพันสายขนาดนี้สายไม่ว่างแน่นอนแต่ไม่ต้องตกใจนะครับ แค่ยิงมาให้สายไม่ว่าง
ค่ะ
หรือว่าได้ยินเสียงบริษัท Amado Group จำกัดรับสายเนี่ยถือว่าได้สิทธิ์แล้วพนักงานจะทยอยโทรกลับภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ่า
ย้ำเบอร์นะครับ
ค่ะ
จดไว้ก่อนนะ ถ้ายุ่งอยู่ถ่ายรูปหน้าจอนะครับ เราให้เท่าที่โทรทันเลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า
โทรก่อน
นะครับ
เพราะว่าถ้าหมดเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ ไม่ได้เลยแย่งยิงมา
แล้วนี่เล่นกระป๋องใหญ่แถมอีกหนึ่งกระป๋องใหญ่ขนาดนี้นะคุณนะ
ถูก ใช่ครับเนี่ยนะฮะใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะครับ
ฉันโทรก่อน
วันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทอามาโดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเลยนะครับ ซื้อ หนึ่ง กระป๋อง สอง เดือนนะครับ แถมอีก สอง เดือนนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด amado เก้าเก้า นะครับ
ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า ยิงเบอร์ไปก่อนเลยนะคะจองสิทธิ์ของคุณก่อนที่จะหมดเวลาดิฉันในฐานะที่เป็นพิธีกรรายการดิฉันให้ห้านาทีหลังจากนี้
ได้ครับ
เพราะถือว่าตอนนี้น่าจะกดกันไม่ทันเอาเป็นว่าห้านาทีหลังจากนี้
ถูกต้องครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า กับโปรโมชั่นสุดพิเศษของคุณเชนธนาขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่บุ๋มครับ ขอบคุณครับ
เอาละหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันรับแขกนะคะในครั้งหน้าจะเป็นใครห้ามพลาดวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะโทรด่วนเอาเบอร์ออกไปก่อน
สวัสดีครับ